สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตร เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ วันนี้รวมโชคก็เหมือนเดิมนะคะนำพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือวันนะสวัดสว่างธรรมบันดาล อยู่ที่บ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ ประตูทางเข้า ด้าน ประดิษฐานองค์ปู่องค์ย่าท่าเสด็จนะคะ แล้วก็ มีศาลาปู่ย่าท่าเสด็จอยู่ด้านขวามือนะคะ
นะคะ ร่วมสมทบทุน สร้างศาลาปู่ย่าท่าเสด็จ อนุโมทนาบุญ หมายเลขบัญชี สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม นะคะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ แล้วเราก็จะมาตรง ด้านหน้าทางเข้า ของ ศาลาที่ ปู่ท่านลงมาพบญาติธรรมนะคะ ศาลาที่ปู่ท่านลงมาพบญาติธรรม คือศาลานี้นะคะ ศาลาที่อยู่หลังองค์หลวงพ่อพระงามนะคะ นี่นะคะ วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันบ้านยางงามตำบลบงใต้อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ นะคะ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเย็นเป็นสุขใจร้อนเป็นทุกข์นะคะ เวลาเข้ากราบสนทนาธรรมทำพิธีต่างๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ มีสองช่วงเวลานะคะตอนเช้าเก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะช่วงเวลาตอนเย็นก็ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ แล้วก็จะมี อักขระยันต์ ตรงประตูทางเข้านะคะ เพื่อนๆได้สังเกตหรือเปล่าคะ ทุกท่านได้สังเกตไหมว่า ประตูแต่ละช่องนะคะจะมี อักขระยันต์ อักขระยันต์ก็มีชื่อด้วยนะคะ ตรงประตูทางเข้าประตูเลื่อนนะคะก็จะเขียนว่าพญากุมพีนะคะเป็นอักขระยันต์ของพญากุมพีนะคะ เดี๋ยวรวมโชคให้ดูใกล้ๆนะคะ พระยากุมพีเห็นไหมคะอักขระยันต์พญากุมพี อันที่สองนะคะ อันที่สองพญางูเผือกนะคะพญางูเผือก อันที่สามพญาเต่าเรือนนะคะ พญาเต่าเรือน อันที่สี่นะคะ พญาเต่าเผือกค่ะ พญาเต่าเผือก เห็นไหมคะ นี่จะมีสี่อักขระยันต์นะคะ เพื่อบางคนบางท่านไม่ได้สังเกตนะคะ รวมโชครวมโชคเห็นว่ามันสวยดีนะคะ เลยเอามาฝาก แฟนๆนะคะ เอามาฝาก ญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ
ค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็เป็นทะเบียนรถคันแรกนะคะ รถคันแรกในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ปู่ท่านเจิมนะคะ เป็นคันแรกนะคะ รถคันแรกที่ปู่ท่าน ประเดิมเจิมในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ เดี๋ยว เผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ เผื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภ รวมโชคก็เลยเอามาฝากนะคะ ปู่ท่านก็เมตตาทำพิธีต่างๆให้กับญาติธรรมนะคะ ที่มาที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจิมกระเป๋าเจิมรถนะคะ อาบน้ำมนต์หรือว่า ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ ขอขมากรรมนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ อันนี้รวมโชคขออนุญาตลงเป็นภาพนิ่งนะคะ ลงเป็นภาพนิ่งให้ กัลยาณมิตร ญาติธรรมดูนะคะ ปู่ท่าน เมตตาเจิมรถคันนี้นะคะ เป็นคันแรกของงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอักขระยันต์ที่ปู่ท่าน เมตตาเจิมรถให้กับญาติธรรมที่มาพบท่านนะคะ มา ขอเมตตาจากปู่ท่าน ปู่ท่านก็เมตตาเจิมรถให้ ญาติธรรมท่านนี้เดินทางมาไกลนะคะ มาจาก ร้อยเอ็ด ขอมาร่วมทำบุญ ท่านอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด แต่ว่าทำงานอยู่ที่ กรุงเทพนะคะ อยู่ที่ น่าจะรังสิต ท่านเดินทางมาไกลนะคะ ปู่ท่านเมตตา เจิมรถให้ เดี๋ยว เรามาดูนะคะ เพื่อจะเป็นโชคลาภให้กับแฟนๆนะคะ เดี๋ยวกันค่ะ ตัวเลขโชคลาภอาจจะอยู่ในนี้นะคะ อักขระยันต์คันแรก เพราะว่าปู่ท่าน บอกว่า ญาติธรรมท่านนี้ มี บุญมากนะคะ มีบุญมาก ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เป็นบุญที่ได้มาพบปู่ท่านในวันนี้ เพราะเดินทางมาไกลมากนะคะ กว่าจะถึง และปู่ท่านก็เมตตา เจิมรถให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะ ดูเป็นภาพนิ่งนะคะ แล้วก็รับ พรจากปู่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวรวมโชคจะลงเป็นคลิปเสียงปู่ แล้วก็เป็นภาพนิ่งให้ดู ที่ปู่ท่านเจิมรถจับญาติธรรมที่มาจากร้อยเอ็ดท่านนี้นะคะ
อืม ฟังก็ให้ฟังให้มันเป็นธรรมะ อืมมองให้เห็นเป็นธรรมะ อืม ฟังให้เป็นธรรม ดูให้เป็นธรรม อืม นั่นแหละ ขอโอกาสครูบาอาจารย์ครับผม <coughs> ขออนุญาตโยมรับพรด้วยมัน <coughs> เป็นภาคภาษาบาลีภาคภาษาไทยซะก่อน ขอบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำพาดวงจิต ชีวิตท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายภัย เจริญด้วยทรัพย์ ยศไมตรีจิตมิตรภาพ ด้วยความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย แล้วก็ขอบุญกุศลในครั้งนี้ อุทิศไปให้แก่บรรพบุรุษทั้งหลาย ผู้มีบุญมีคุณทั้งหลาย หากว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นยังไม่ได้รับรู้ ในข้อที่คิด ในกิจที่กระทำ ในคำที่กล่าวไปแล้วนี้ ขอเทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลายผู้มีทิพอำนาจ มีตาทิพย์หูทิพย์ เจโตปริญญาญาณ ญาณอย่างรู้จิตใจของผู้อื่น ได้นำข่าวสารนี้ไปบอกไปกล่าวไปเล่าไปแจ้งขอให้ท่านเหล่านั้น ได้อนุโมทนาซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้ถ้ามีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสุดท้ายไซ บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลได้สะท้อนย้อนกลับมาหาพวกเราทั้งหลาย ที่มาในวันนี้ให้เป็นผู้มั่งมีสีสุข แคล้วคลาดปลอดภัย ลาภผลพูนทวี บังเกิดดีสิริมงคลบุญรักษาเทวาคุ้มครอง ถึงแม้ท่านทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากมาก็ขอให้มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ทันท่วงที เจ้าไปสายามมีจังไม่ข่อยเด้อข่อยบ่เอาดอกน้ำเจ้าดอกนี่คือบุญเป็นตนเป็นตัว แต่ในความรู้สึกท่านทั้งหลายเกิดแล้วในตอนนี้ในขณะนี้คือมีความสุขกายสบายใจนี่เรียกว่าอำนาจของบุญ ได้สะท้อนย้อนกลับมาหาครอบครัวท่านทั้งหลายเป็นผู้มั่งคง มั่งมีสีสุขคิดนึกปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้น เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยคุณงามความดีแล้ว ขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จขอจงสำ
สาธุสาธุ รวมโชคก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่มา ทำบุญณวัดสว่างธรรมบันดาลแห่งนี้ด้วยนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยค่ะ นี่ทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถที่ปู่ท่านเมตตาเจิมให้เป็นคันแรกนะคะ อันไหนที่มาก่อน อันไหนที่แรกๆ รวมโชคสังเกตเองนะคะ รวมโชคสังเกตเองว่า มันจะเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ อันไหนที่ลงก่อน เราอาจจะลืมนะคะ เพราะว่ามันลงนานอย่างเงี้ย จดไว้นะคะกัลยาณมิตรทุกท่านกดจดไว้นะคะ โปรดจดจำให้แม่นนะคะ เพื่อจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะ รวมโชคก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ แฟนๆกัลยาณมิตร เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวมโชค Channel นะคะ มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ก็ขออำนาจบุญญาบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ฤาษีองค์หลวงพ่อพระงาม องค์หลวงพ่อพระบันดาล แล้วก็องค์ปู่ย่าท้าเสด็จ ให้ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ